หนูว่าเตรียมนวดกรามได้เลย ทุกคนจะยิ้มไม่หุบแน่นอน
นี่
แล้วก็อาจจะมีคนที่แบบเตรียมชุดมา เตรียมชุดมาหลายชุด เตรียมเปลี่ยนหลายๆคอลเลกชันอะไรหนูคิดว่าน่าจะมีสร้างความโดดเด่นให้หนูด้วยนะคะ หนูจะได้มอง
อ่ะแล้วคู่หนูมีเสิร์ฟจิ้นเสิร์ฟฟินอะไรไหมคะการันตีหน่อย
โอ้โห หนูว่าคู่หนูน่าจะต้องแจกแจกนวมกัน
เพราะว่า
เพราะว่าตีกัน
หลุมเหรอหยุด
<laughs> ก็กระมวลจอยพอเริ่มสนิทกันแล้วมันก็เลยแบบเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะเล่นแรงไปหน่อย
นะ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
มีคุยกันบ้างยังว่าแบบคู่เราแบบจะทำอะไรให้แบบเป็นพิเศษกว่าคู่อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมีคุยกันไหม
อุ๊ย อันนี้ฟุ้งแล้วกันหนูว่า หนูหนูคิดในหัวว่าอยากให้น้องเลิฟอะไรนะเล่นเปียโน
อ่า
แล้วหนูอาจจะเต้นหรือว่าทำอะไรสักอย่างอยู่ข้างๆ
ร้องไหมร้อง
ต้องลองไหมต้องลอง
หัวเราะแบบนี้คือ
<laughs> อาจจะ
เอ้ย
ต้องติดตามค่ะต้องติดตาม
ซึ่งวันนี้น้องมิวก็จะมาร้องโชว์ด้วยหนึ่งเพลง
<laughs>
อ่ะในฐานะเราเป็นลูกสาวกระเทยนะคะ แอล จี บี ที คิว อะไรเงี้ยลูกแบบแสดงโชว์ตรงนี้ยังไงบ้างเอ่ยความแบบอกอัก enjoy ของเรา
โอ้ยหนูว่า หนูอยากโชว์อ๋อจริงๆหนูอยากใส่ชุดอันนั้นอะคาบาเร่อะ
นี
อุ้ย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 หนูคิดว่าหนูอยากแต่ง
่
บัลเล่วะ
<laughs> โอ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะหนูอยากแต่งแบบวิกตอร์อะแล้วเดินแบบ
เออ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 โอ้ยสายแฟร์ทำไมลูก
เนี่ยแล้วก็ เนี่ยหนูอยากได้อย่างเงี้ยหรือว่าแบบอะไรนะตอนตอนสัมภาษณ์
เออ
feel แบบมิสแกรนด์อะ
อ๋อ
ทุกคน
เออ
ความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างอย่างนี้เลยเหรอ
มิวอะไรนะ
เออ
เจมเนี่ยเหรอ
แม่บัตรวอซัมมีห้าคู่ไม่ใช่สามคู่
อ่ะโอเคอ่ะหนูพูดใหม่พูดใหม่เออเราจะมีกี่คู่นะลูกนะ
บัตรวอซัมมีห้าคู่เมื่อกี้หนูบอกสามคู่
อ๋อไม่ใช่อันนั้นในไลฟ์ค่ะ
นี
อ๋อโปร่โมท
อันนั้นในไลน์เออเขาเขา
อ๋อในไลฟ์
พี่เขาเดินมาบอก
คุณคาเฟ่อยู่
มีมีห้าคู่แต่หมายถึงว่าในไลฟ์วันนั้นสามคู่
อ่าแต่ว่าคอนเสิร์ตมีห้าคู่สิบคน
ใช่ค่ะ
อ่าเอาเป็นว่าก็ฝากแฟนๆแล้วซีรีส์หนูอะลูก
ซีรีส์หนูตอนนี้ก็ใกล้แล้วใกล้จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะแต่ว่าช่วง on หนูว่าอาจจะเร็วๆนี้เหมือนกันทุกคนฝ่าฟันค่ะ
ค่ะชื่อชื่อเรื่องอะไรบอกได้ยังคะ
เออชื่อเรื่องครัวร้านชำนะคะแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นสาวๆเหมือนกันเกิร์ลูค่ะ
อ๋อคุณวา
อ่ะคุณวานหนูก็เป็นร้านชำหนูเป็นคุณวาน
หนูหนูเป็นร้านชำ
หนูขายอะไรอะลูก
หนูขายตัวเองค่ะทุกคนมา
เอออ่ะเป็นว่าขอบคุณแฟนๆนะคะที่ติดตามเราไปรอ
ค่ะขอบค่ะขอบคุณแฟนๆที่ support นะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆดีใจกับแฟนๆที่กดบัตรได้นะคะแล้วก็ไปบนที่ไหนก็รีบแก้ไปๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ support ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะที่อุตส่าห์นั่งรอหนู
อ่ะคอนเสิร์ตหนูมีวันไหนอะบอก
ก็คอนเสิร์ตมีอยู่สองวันนะคะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้ค่ะที่คุ้มค่าอยู่แล้วหนูว่าเกินเพอเพอหนูว่าเกินที่ยูเนียนฮอลล์ค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เสร็จ